เทศกาล
สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
ตอนนั้นก็พูดถึงเรื่องประเทศไทยยังขัดแย้งกันอยู่
วันนี้ผมก็จะมาเล่น Hunger Game ผมได้ซื้อยศ
สิ่งสำคัญก็คือต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม
VIP
คนที่อยู่ต่างประเทศก็จะต้องกลับมา
แล้วนะครับผมฟรี ซื้อเดี๋ยวผมจะซื้อผม
อะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยนะ 8:18ครับเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อช่วงหน้า ดูซิว่าจะไปดูเรื่องการเมืองหรือจะไปดูเรื่องกรณีไข้ไวรัสซิก้าซึ่งเมื่อวานนี้
30 นาที
ผมเป็นคนโชคดีมีโอกาสที่จะได้คุยกับอาจารย์ที่ท่านค้นคิดวิธีที่จะดำเนินการกับยุงลาย
ไม่มากก็ไม่น้อย
แม่ เดี๋ยวอยากจะมาเล่าให้ฟังเหลือเกิน
ที อู
ว่าจะจัดการยังไงกับยุงลายเนี่ยนะฮะน่าสนใจ
วัน ไป
ก็บังขออาจารย์ว่าขอยุงอาจารย์ยุงลายมาสัก100 ตัว
โอ้โหเปิดเกม
จะเอาไปปล่อยในบ้านผมเอง เป็นยุงตัวผู้ที่ทำหมันละ เพื่อจะเอาไปไล่ปล้ำยุงลายตัวเมียในบ้าน 8:19เดี๋ยวกลับมาอ้อ เดี๋ยวมีบัตรมาดอนน่ามา 2 ใบด้วยมอบให้ท่านผู้ชมใบละ
ไปเลยดีกว่า
14,000 ใบละ 14,000เดี๋ยวมอบให้ท่านผู้ชมในช่วงหน้านะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาครับ 8:19เรื่องเล่าเช้านี้ครับ
สนับสนุนโดยหูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซาอิ ร้านแว่นตาไอคลาสบายทบเจริญ
โอ้อุตส่าห์ซื้อ VIP
ดินสอเขียนคิ้วเอ็มไอบราวจาก ODBO
จะได้อีกหรือเปล่าวะ
เครื่องดื่ม GSD ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ
นี่ไงเหลืออีก
ใครเป็นอย่างนี้มั่ง เรื่องสวยๆ งามๆ เลือกจังแต่บางครั้งก็มโนว่าเลือกแล้วจะสวยซอรี่
ทีมน้ำเงินเหรอ โอ้อีก 3 นาทีออกดีกว่า
แต่ดูดีๆ ทั้งเยิ้มทั้งวอก ตื่นค่ะย่าตื่นแล้วตั้งแต่เจอ
ไอ้ตัวไอ้จี
Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York
ให้มันได้ให้ทำอย่างนี้
เขาทดสอบแล้วว่าคุมมัน 5 เท่าปกปิดเนียนแต่บางเบา
ทำกดลงไปเรื่อยๆ
ให้สวยจริง ไม่มโน จะขายได้ตั้ง 300 ล้านตลับหรอ
<coughs> นี่แล้วมันก็จะได้เอง
บอกลาของเก่าที่ไม่ใช่ แล้วเลือกใหม่ แป้งไหน คุณว่าให้ได้มากกว่า Make it smooth, make it happen. Maybelline New York.
นี่ทีมแดง
นุ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะนุ้ยใช้สบู่สมุนไพรมารูมแครอทเฮอร์เบิลที่อาจารย์แนะนำยังไงล่ะคะเพราะช่วยลดสิวอุดตันผิวหมองคล้ำและกลิ่น
<gasps> ตึ ง แรงนะเนี่ยแรง ตัดคลิป ตอนนี้ก็ใกล้เริ่มแล้วนะครับผม
ลูกเราไม่ยอมกิน ตัวก็เลยเล็ก ทำไงดี ต้องเสริมด้วยพีเดียชัวเพราะมีวิตามินและแร่ธาตุ 28 ชนิด เลือกพีเดียชัวดีชัวซื้อวันนี้ฟรีเต็มดีชัวถึง
พี่ดูน้องนะ
29 กุมภาพันธ์นี้
มาดู
ทิชชู่เช็ดจมูก
ทูเดย์โชว์วันอาทิตย์นี้พบกับ
2
สอนรามน้ำเพชร
1 ไป
มันเป็นหน้าที่ของเราอะค่ะ แล้วก็ถ้าเราแสดงดีเนี่ย เราก็มีงานต่อเรื่อย
หนักไหม
สบายมากเลยค่ะไม่หนักกำลังใจดีขนาดนี้ไม่ตายไม่ได้ค่ะ
พี่จุ๋มซื้อให้ถือเล่นมันไม่กินหรอกพี่จุ๋ม
เพลิดเพลินตลอดสัปดาห์กับซีรีส์2เรื่อง 2 รส จันทร์ถึงพฤหัสบดี 20:35 น.และศุกร์ 20:45
ดูดีๆจะพี่เอ๋ย
น. พบตำนานของเหล่านักสู้ในศึกชิงเจ้ายุทธเสาร์อาทิตย์
วิ่งวิ่ง
20:15 น.เมื่อการค้นพบของวิเศษนำไปสู่การกอบกู้ในฤทธิ์กระบี่เซียนหยวน เริ่ม 6 กุมภาพันธ์
พี่ใส่รองเท้าให้น้องหน่อย
เอ้า
นี้ทางช่อง 28
ก็ใส่ไม่ใช่เหรอ
แทรกเตอร์คูโบต้า L5018 ทำได้สมบูรณ์แบบทั้งงานนา งานไร่ ด้วยขุมพลัง 50 แรงม้า แทรกเตอร์คูโบต้า L5018 พลังพัฒนา
ยิ้มให้
น้องห้ามออกจากบ้านงั้นน่ะไม่ไปซื้อให้
ทุกเช้า เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน
พี่
8:24 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ
ดูน้องยังไงเนี่ย ถ้าน้องออกไปข้างนอกอ่ะ
ปิดประตูล็อกไว้
เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับวันที่ 9 วันอังคารกับวันพุธที่ 10
ค่ะ
เข้าห้องก่อนเข้าบ้านก่อน
คอนเสิร์ตใหญ่ของมาดอนน่าในประเทศไทยนะครับ เป็นคอนเสิร์ตซึ่งสนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์อย่างที่เราทราบกัน โดยที่ราชินีเพลงป๊อปตลอดกาลของโลกซึ่งจะมาเปิดคอนเสิร์ตครั้งแรกในเมืองไทย เธอเปิดการแสดงมาแล้วขณะนี้เนี่ย60 รอบ ในอเมริกา 36 รอบยุโรป 25 รอบสำหรับทัวร์ของเธอเที่ยวนี้
และเมื่อคืนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ถึงไทเปไต้หวันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อเปิดการแสดงเมื่อคืนแล้วก็จะเปิดอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้
หลุด
ที่ไทเปไต้หวัน
ต้องเล่นมันๆเลยอะ
นี่คือปรากฏการณ์ซึ่งส่วนหนึ่ง
เสือกหลุด
ขออนุญาตนะครับ การที่เดินหน้ามาจัดในประเทศไทยก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในประเทศไทยด้วยเหมือนกัน โดยที่ในเมืองไทยกระแสแฟนคลับก็คึกคัก ล่าสุดการรวมตัวของเหล่าตัวแม่เพื่อต้อนรับองค์แม่สู่เมืองไทยเขาเรียกว่าอย่างนั้น
เออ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  เออ
ในงานที่น้ำดื่มสิงห์จัดขึ้นที่สตูดิโอไลฟ์ฮอลล์ RCA เมื่อวันก่อน เรียกว่าจัดเต็มมาเปิดตัวกันตอนนี้องค์
จะตัดคลิปจนกว่าเขาด่า
แต่มีไว้เพื่ออะไรล่ะมีไว้เพื่อทุจริตเหรอ มีไว้เพื่อทุจริตการจัดซื้อเหรอ
ก็จบแล้วอะฮะผม
ไม่ใช่
นั่นแหละครับ ขณะที่ตอนหนึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าความจำเป็นจะต้องพูดจะอธิบาย อย่างพูดในช่วงที่ผ่านมาก็พยายามที่จะพูด บางทีไปก็ไม่ฟังอยากจะดูละครอะไรกัน ต่อไปเห็นทีจะต้องเล่นละครทำละครหรืออย่างไรฟังเสียงดูฮะ
คือ
ไม่รู้จะทำไงล่ะพูดยาวก็ไม่อยากฟังเสียเวลาดูละคร พูดสั้นก็ ไม่รู้เรื่อง จะเอาไงดี หัวหน้าคสช.ลำละครลิเกมาเลยไหม หรือเอานางเอกมาด้วยเล่นละครเป็นสาระไหม
กินนมไหม
เราต้องปรับตัวเองนะครับ เอาสาระด้วยไม่สาระไม่เป็นไรบันเทิงเรื่องท่าน แต่ท่านต้องรับเรื่องที่เป็นสาระด้วย ไม่งั้นท่านพัฒนาตัวเองไม่ทันเขาไม่รู้เรื่อง
ช่วงหนึ่งนายกรัฐมนตรีถามหาโทรศัพท์จากทีมรปภของท่าน แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันกับภาพอินโฟกราฟิกของรัฐบาล ประชาสัมพันธ์ผลงาน แล้วยกให้ผู้ร่วมสัมมนาดู แล้วก็บอกว่าท่านไม่ต้องมามองว่าผมขี้โมโห
อืม
ตอนเช้าตื่นออกจากบ้านทหารคนสนิทโดนหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ผมก็ต้องอดทน
และพยายามจะเป็นคนดีบ้าง ผมถามว่าส่งเพื่อที่จะทำความ